บรรยากาศแบบอิตาลีอยู่ใกล้แค่เอื้อม แถมยังใกล้เซ็นทรัลเวสเกตเดินทางเชื่อมต่อเข้าเมืองแบบสบายๆ ด้วยรถไฟฟ้าสายสีม่วง กับโครงการ Golden Town รัตนาธิเบศร์เวสเกต และนี่คือแบบบ้านไซส์ M Milano บ้านใหญ่สวยหรูสไตล์อิตาลี มีพื้นที่ 103 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ที่จอดรถ เปิดเข้ามาก็เจอนี่เลย ประตู UPVC พร้อมกระจกเขียวตัดแสงทำให้บ้านเย็นสบาย ป้องกันเสียงรบกวน และติดตั้งไฟดาวไลท์เพิ่มความ luxury ได้เยอะ และที่ผมชอบมากเลยนะครับ ก็คือตรงนี้มีพื้นที่อเนกประสงค์ระหว่างโซนนั่งเล่นและโซนทานข้าวตกแต่งเป็นโต๊ะทำงานได้แบบสบายๆ มีห้องอเนกประสงค์อยู่ด้านล่างทำเป็นห้องผู้สูงอายุก็ดี หรือทำเป็นโรงหนังส่วนตัวก็ได้ ตอบโจทย์ได้ทุกไลฟ์สไตล์เลย และยังมีกระจกเข้ามุมแบบนี้ด้วยนะ เก๋ปะล่ะ ไปที่หลังบ้านกันบ้าง โซนนี้บอกเลยว่ากว้างมาก ลงเสาเข็มไว้พร้อมต่อเติมเป็นครัวไทย จะผัดหุง อุ่น ต้มนึ่งก็ได้สบายๆ กลิ่นจะไม่รบกวนโซนอื่นๆ อย่างแน่นอน และยังเชื่อมต่อกับห้องซักผ้า จะต่อเติมเป็น glass house ก็ได้ เอาไว้รับแสงสำหรับตากผ้า หรือจะจัดเป็นสวนชิลๆไว้อ่านหนังสือก็ได้ บันไดคอนกรีตเสริมเหล็กอยู่ใกล้ห้องน้ำ พร้อมช่องรับแสงเดินขึ้นเดินลงได้สบายๆ ชั้นบนโปร่งโล่งเพดานสูง 3 เมตร ห้องนอนแบบ Double Master Bedroom กว้างขวางฟังก์ชันเยอะ มีทั้งโซนเตียงนอน โซนโต๊ะทำงาน พื้นที่ Walk-in Closet ระเบียงแบบนี้ก็มีนะ และยังมีห้องนอนรองอีก 2 ห้อง ฟังก์ชันครบครันไม่แพ้กัน ห้องน้ำมาพร้อม shower box แยกการใช้งานอย่างชัดเจน ส่วนกลางสไตล์อิตาลีมีทั้งฟิตเนสสระว่ายน้ำ ล็อบบี้ และสนามเด็กเล่น และทั้งหมดนี้คือ Golden Town รัตนาธิเบศร์เวสเกตที่อยู่ใกล้สถานีคลองบางไผ่และสถานีบางพลู หรือติดต่อ 1520